ลมดีมากฮะ ท็อปซีเคร็ทคาเฟ่นะคะ หัวหินซอย เจ็ดสิบห้าทับสองนะ ด้านหลังนะคะ มองเห็นหาดทรายนะคะ พามาเที่ยวร้านกาแฟที่อยู่หัวหินนะคะ Top Secret Beach Cafe ตรงนี้เป็นลานจอดรถ ลานจอดรถกว้างนะคะ ซอยนี้นะคะ เป็นซอย เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งนะคะ ถ้าเราตั้ง จี พี เอส มานะคะ เขา เขาจะพาเราเข้าซอยนี้นะคะ แต่ผิดนะคะ ซอย ซอยนี้เป็น เป็นสวนเลนนะคะ เราต้องเข้า ตรงทางออกนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้าทับสองนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าคาเฟ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ท็อปซีเคร็ทบีทคาเฟ่ เดินเข้ามาด้านในขวามือจะเป็นห้องน้ำ ด้านหน้านะคะเป็นตัวคาเฟ่ที่มีสองชั้นสร้างเป็นไม้นะ ร้านนี้ไม่เก็บค่าเข้าชม แต่ว่าขอความร่วมมือให้ซื้อสินค้าหรือว่าเครื่องดื่มอาหารอย่างน้อยหนึ่งรายการ ซึ่งปกติแล้วนะร้านกาแฟที่มีวิวติดทะเลแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะเสียค่าเข้านะคะ ก็ค่าเข้าก็เอาไปแลกเป็นอาหารเครื่องดื่มได้เหมือนเดิมนะ ระหว่างรอเครื่องดื่ม เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปชมด้านบนนะคะที่เป็นเรือนเป็นไม้นะคะ มีสองชั้นไปดูวิวที่อยู่มุมสูงกัน คือเราก็อุดหนุน น้ำดื่มนะคะ อุดหนุนน้ำดื่มไปหนึ่งแก้วนะคะ บลูฮาวายแก้วนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท โอเคนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบบรรยากาศของร้านกาแฟนะคะ ที่อยู่บริเวณชายหาดนะคะ ก็ลองแวะมานะคะ ท็อปซีเคร็ทคาเฟ่หัวหินนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ